ก็สวัสดีคนที่เข้าลงมาชมคลิปนี้ด้วยแล้วกันครับ ก็มาอยู่ซีรีส์ Solo Ark ก็ ไม่มีอะไรครับก็ลองทำดูครับ ว่าตัวเราเองก็มีประสบการณ์เล่น Ark มาหลายพันชั่วโมงเหมือนกัน เริ่มต้นมีของเริ่มต้นให้ก็ถือว่าดีครับ มีอาเจนให้มี แอคมีขวาน ช่วงต้นเกมนี่ก็ไม่ต้องไป รีบเร่งอะไรมากครับ ก็เก็บเวลตัวละครเราไปก่อน เอาให้เราสักเวลสัก70 60 ไว้พอคราฟของพวก สร้างแคมป์สร้างบ้านได้ก็ถือว่าใช้ได้ ข้อดีของการมีสัตว์เริ่มต้นให้เราก็จะฟาร์มพวกหนังสัตว์แล้วก็เลเวลตัวละครได้ไวขึ้น ขนของได้เยอะขึ้น ผมว่าผมเลือกที่ จะตั้งแคมป์ได้แล้ว ตรงนี้มีเหล็กใกล้ๆ มีต้นไม้ มี พวกเบอร์รี่ด้วย ผมว่าไม่เลวนะ เริ่มตรงนี้ ใกล้กับรังเดดโมดัสด้วย แต่เราอาจจะต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อน นั่นไง ยังไม่ทันได้เคลียร์เลย ก็มาเสิร์ฟเราถึงที่แหละ <laughs> ผมว่าคงจะยาว เดี๋ยวผม ตัดไปตอนเคลียร์สัตว์เสร็จเลยดีกว่า เพราะตรงนี้พวกแรปเตอร์อะไรเยอะมากเลย กว่าจะเคลียร์หมดก็ เอาเรื่องเหมือนกัน <laughs> นาน <laughs> เดี๋ยวเริ่มสร้างบ้านกันเลย ที่วาง hatch frame นี่คือ ผมจะ ลด พื้นที่ในบ้านลงครับ ในบ้านมันจะได้ มีที่ใช้สอยมากขึ้นโดยการเอาเตาเผาเหล็กเนี่ยไว้ข้างบน ส่วนพวก crafting เราก็ไว้ข้างล่าง เพราะว่าในอนาคตเราก็ จะย้ายอยู่แล้ว ก็เลยต้อง ทำให้พื้นที่มันเล็กที่สุด เวลาขนย้ายอะไรจะได้ง่ายขึ้นด้วย สิ่งแรกเลยที่ควรมีครับก็คือ Desmodus เพราะว่า Desmodus นี่สามารถบินในถ้ำได้ เราอาจจะได้ใช้ไปเก็บ artifact หรือให้ใช้เป็นตัว damage ฟาร์มของฟาร์มหนังสัตว์ เวล140 เดี๋ยวผมจับตัวเวล140 ส่วน ตัวเวลน้อยกว่านั้นก็อาจจะต้องฆ่าทิ้ง ล่อมาใกล้หน้าถ้ำครับ จะได้ไม่โดนพวกสัตว์ข้างในรุมกัดด้วย นี่ผมต้องต่อ passive ไว้ก่อน
Even with all the other monstrosities around here, this fugitive from a creature double feature deserves top billing.
เรียบร้อย
I mean, Dracula's right there in its species name. And Desmodus has a shriek that'll scare just about anything out of its way.
ถือว่าดี ครับ เราได้ Desmodus แล้ว
It's also shrewd enough to limit itself to victims that it can carry off into the night. Although I'm not superstitious enough to advise stocking up on garlic and steaks before you decide to track down Desmodus for yourself,
เดี๋ยวพาพวกนี้กลับไปใส่อ่าน แล้วก็ ไปฟาร์มของต่อนิดหน่อย
I'd still advise you to hunt these horrors out in the light and away from
ผมคิดว่าเมลวิ่งเป็นสิ่งสำคัญมากนะ รองจาก Desmodus เลย เพราะว่าเมลวิ่งนี่ก็คือ สามารถใช้ฟาร์มเบอร์รี่ก็ได้ เลี้ยงสัตว์ของเราก็ได้ แล้วก็เป็นยานพาหนะที่เคลื่อนที่ได้ค่อนข้างไวเลยครับ ทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำ แต่จุดประสงค์หลักๆเลยก็คือผมอยากได้สัตว์ที่ดำน้ำได้ไว แล้วก็จะลงไปจับปลาหมึกครับ เพราะถ้าเราอยากให้เกมเริ่มไวแล้วก็ควรที่จะมีปลาหมึกด้วย เดี๋ยวผมต้องไปหาเนื้อให้เมวิ่ง ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะพอตื่นแล้ว ไปกลับบ้านกัน โอเคแล้วก็มาถึงแร็กนาร็อกแล้ว ผมคิดว่า map แร็กนาร็อกนี่น่าเป็น map ที่จับปลาหมึกง่ายที่สุดละ โอเคเดี๋ยวเราเก็บไข่มุกดำก่อน เดี๋ยวไปเผื่อด้วยดีกว่า ผมไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟนี้ คูณ taming ไว้เท่าไหร่ แต่ก็ยังไงก็ตามเผื่อไว้ดีกว่าขาด โอเคเดี๋ยวเราไป ตรงร่องจับปลาหมึกกันเลย โอเคมาถึงร่องแล้ว ผมคิดว่าผมไม่น่าจะจับตัวเวลสูงได้ เพราะว่าเซิร์ฟนี้พวกสัตว์ป่ามันกัดค่อนข้างที่จะแรง ผมอาจจะโดนปลาไหลไฟฟ้าช็อตทีเดียวตาย อาจจะต้องหามุมที่จับง่ายสุด ไม่ต้องเลือกเวล ขอแค่มีปลาหมึกไว้ดำน้ำ ก็น่าจะพอแล้ว ตัวข้างหน้านั้น โอเคเวล50ถือว่าพอรับได้นะ ผมขอดูสัตว์รอบๆก่อน โอเค น่าจะจับได้ จับได้แหละ โอเค ใช้50ไข่มุกดำในการจับปลาหมึกเวล50ก็เท่ากับว่า ตัวละอันครับ ก็คือเวลละชิ้น เวลละ ไข่มุกเลย ถ้าเราจะมาจับเวล150เราก็ต้องเอา150ชิ้น ผมคิดว่าผมน่าจะต้องฟาร์ม blue gem ไว้ทำคลิปอเบอร์สักหน่อยดีกว่า เพราะเราอาจจะต้องใช้ในการต่อบ้านขึ้นไป เราอาจจะไปอยู่ที่เจน1โอ้แย่แล้วผม ไม่คิดว่าเจน1ค้างคาวจะขี่ไม่ได้ ต้องเป่าให้มันสู้ก่อน ปืนพกค่อนข้างเบา เดี๋ยวผมลองถอดอานแล้วก็ใส่ใหม่อาจจะขี่ได้ เหมือนเดิมขี่ไม่ได้ แสดงว่าเจน1ขี่ค้างคาวไม่ได้ ผมอาจจะต้องเก็บค้างคาวแล้ววิ่งไป ผมต้องหาจุดไฮกราวขึ้นดูก่อนว่า ผมจะต้องไปตรงไหน ผมเล็งไว้แล้วที่หนึ่งอยู่ข้างหน้าเลย เดี๋ยวผมจะไปขึ้นไปสร้างข้างบนนั้น ผมว่ามันเป็นจุดสร้างที่ค่อนข้างดีนะเพราะว่า ถ้าเดดโมดัสขี่ไม่ได้พวกนกพวกอะไรต่างๆก็ไม่น่าจะขี่ได้เหมือนกัน มันอาจจะโดนหลอย ได้ยาก อีกอย่างเราเล่นโซโล่ด้วยเราต้องหาที่ ที่มันได้เปรียบ ในการต่อสู้ด้วยในการกันบ้าน ผมสังเกตได้เลยว่าค่าน้ำผมยุบค่อนข้างไวมาก ผมอาจจะต้องทำ สูตรอาหารกินแล้ว ขอทางหน่อยจ้า โอ้ผมหิวน้ำอ่ะผมต้องเก็บเบอร์รี่กิน ถ้าผมปล่อยไว้นานเดี๋ยวตัวละครผมมันจะสลบ แล้วมันจะงานหยาบ โอเคไปทางนี้ ไม่ค่อยมีตัวน่ากลัวมากครับ ก็ถือว่าโชคเข้าข้างเรา เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าผมจะขึ้นมุมไหน ผมว่ารากไม้นั้นน่าจะขึ้นไปได้นะ ใช่ผมว่ารากไม้ขึ้นได้ ผมว่าผมมีปัญหาเลย แก๊ปผมมันกดกระโดดไม่ได้ อ่ะได้แล้ว โอเค น่าจะถึงอยู่นะ เดี๋ยวผมลองยิงดู แต่เดี๋ยวก่อน เอาคลิปมาไว้ดีกว่า เผื่อขึ้นไประวังได้เลย <laughs> ถึงไหม ถึง โอเค เดี๋ยวเราพักตรงนี้ อ๋อวางไม่ได้ เอ๊ะแอบเสียวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ตกลงไปนี่คือตายเลยนะ ผมว่าเรา save ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราวางคลิปแล้วก็วางเตียง ก็อาจจะตาย ผมพยายามขึ้นตรงนี้หลายรอบมาก มันขึ้นค่อนข้างยากเลย ผมว่ามุมนี้น่าจะขึ้นได้ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เย่แล้ว โอ้ย ยังได้อยู่ โอเคผมขึ้นมาได้แล้ว ปัญหาต่อไปคือเราจะต่อฟาวยังไง ผมวางคลิปไปตรงนี้อันหนึ่งแล้วกันเอาไว้เดิน ข้ามไปข้ามมา เซิร์ฟเวอร์ไม่มี plugin ครับค่อนข้างที่จะวางของยาก ก็เป็นเสน่ห์ของ ark ดี <laughs> ผมว่าผมเจอมุมแล้ว ผมว่ามุมนี้วางได้ นี่ไง โอเค
I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing. I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
ผมต้องมาฟาร์มน้ำมันเพิ่มด้วย เพราะเราต้องใช้น้ำมันค่อนข้างที่จะเยอะในการเปิดเจนไฟฟ้า การฟาร์มกับบาซิโลน น่าจะเป็นวิธีที่ได้น้ำมันเยอะที่สุดและก็เร็วที่สุดแล้ว สำหรับการอยู่เจนหนึ่ง แต่ปลาหมึกผมค่อนข้างที่จะเวลน้อย เลยตีค่อนข้างที่จะเบา ได้ 26,000 ก็ ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ก็ถ้าดูมาถึงจุดนี้แล้วก็ น่าจะรู้แล้วว่าใน1วันผม ทำอะไรไปมั่ง อาจจะเสียเวลาการสร้างบ้านค่อนข้างนานหน่อย ระหว่างนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ผม ก็ทำวิดีโอครั้งนี้เป็น ครั้งแรกด้วย ผมเองก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน <laughs> ก็ใครที่ดูมาถึงจุดนี้แล้วก็ ขอฝากแบบ ขอบคุณด้วยนะครับ ที่ดูจนจบ ส่วนถ้าอยากให้มีวิดีโอต่อไปก็ ขอสัก 10 ไลค์แล้วกัน เพื่อเป็นกำลังใจ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะ ผมเองก็ ต้องขอตัวก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย